สวัสดีครับ Happy New Year ครับสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นี่ครับ นี่ครับจุดพลุกันแล้วครับจ้าไปดูกันเลยครับไปดูกันเลย จุกรูจุกรู เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห อยู่ไหนมองอะไรไม่เห็นเลยครับอยู่ไหนมองไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โย่ โหพระเจ้าจอนี่เห็นชัดๆเลยครับเอ้าเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วครับท่านหนึ่ง สอง สวัสดีครับ โอ้โห อันนู้นนี่ครับด้านนู้นด้านนู้นอายาอายา นี่ครับนี่ นี่มีกันหนึ่ง โอ้ด้านนู้นด้านนี้แบบรัวๆเลยครับรัวๆ มีอีกไหมมีอีกไหม มีไหมครับมีไหมครับ โอ้โหโอ้โหเอาด้านนู้นครับด้านนู้น โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่กระจายกระจายกระจาย ไงครับเป็นไงครับ อายาอายา ปึ๊บ ไอ้จ้า ฟ้าฟ้า โอ้โหด้านนู้นครับด้านนู้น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 ก็มีอีกครับมอง มองไม่ทันก็ไม่ทันมืดตึบมืดตึบ นี่ครับด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็มีโอ้โห โอ้โห นี่ครับด้านนี้ มุมตึกภูเก็ตครับภูเก็ตอยู่ที่ คูคูยาคูลัส ใครอยู่บนตึกก็จะได้เห็นชัดๆนะครับ เอ่อ อายา เอาแพนไปด้านนี้ครับไปด้านมั่งแพนไปด้านนู้นมั่งอายาอายาด้านนู้นครับ มีสองฝั่งนะครับแต่ว่าเราอยู่ด้านล่างมุมตึกมันบังหมดครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีปีใหม่ครับผม สองห้าหกแปด มืดตึบมืดตึบ มองอะไรไม่เห็นแล้วครับ อ่ามาครับมีไหมมีไหม อ่าด้านนู้นครับด้านไหนด้านไหน โอ้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เพียบเพียบเลยเนี่ย โอ้ครับด้านนู้น ไปแล้วไปแล้วไม่เห็นแล้วมันมาอ้าวโอ้โหเจ้าจอเจ้าจอนี่แรงว่ะอันนี้แรงครับนี้แรง แรงมากแรงมาก โอเคไปสองสองลูกสองลูกสามลูกครับโอ้โหนี่ครับภูเก็ตครับ ภูเก็ต อายาอายา รอบที่รอบทางครับรอบที่รอบทาง นี่ครับสาวพม่าครับสาวพม่า นี่เลยนี่ลูกอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ยาจอดจอด โอ้โห โอ้โหนี่ภูเก็ตครับผม นี่ขึ้นมาอีกลูกแล้วครับลูกครับอัดเจ้าจอดเจ้าจอด นี่ครับ เจ้า ว้าวว้าว นี่งดงามงดงาม เองครับ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดนี่ครับโอ้เจ้าจอด ขึ้นอีกไหมขึ้นอีกไหมขึ้นอีกไหม ขึ้นอีกไหม ตอนนี้ก็สาวๆก็พยายามจะมาถ่ายครับถ่ายที่ภูเก็ตครับ ชาวต่างชาตินะครับพวกพม่งพม่านะครับ เราก็ชอบชื่นชอบกันนะครับแต่มันมืดครับตอนนี้ซอยมืดตึบครับตึบ เนี่ยมืดตึบเลยดูครับมาอีกลูกแล้วมาอีกแล้วครับนี่สุดยอด <laughs> อายา นี่แล้วครับ มีอีกไหมมีอีกไหม ดีครับวันนี้หมอหนุ่ม DJ Num นะครับมาถึง ห้องพัก คนที่เขาช่วยเหลือหมอหนุ่มมาที่นี่นะครับก็มาชม hotel หรือว่าเขาเรียกอะไร hostel หรือว่าอะไรแล้วแต่ผมไม่รู้เดี๋ยวถามเขาข้างในครับก็ไปเชิญชมครับเป็นอยู่นี้อยู่ที่ภูเก็ตนะครับใครจะมาพักหรือยังไงติดต่อก็เดี๋ยวสอบถามเจ้าของห้องพักนี่คือเป็น คนรู้จักของผมครับก็คืออาจจะเป็นพี่ชายผมห่างๆแต่ว่าพี่ชายด้านไหนผมไม่รู้นะครับเขามาให้ความช่วยเหลือให้ที่พักที่นี่ให้หมอหนุ่มอยู่ที่ภูเก็ตก่อนช่วยงานเขาก่อน นำร่องในการขาย น้ำค็อกเทลอะไรก็แต่น้ำปงน้ำปั่นนะครับก็เดี๋ยวก่อนอ่าวันนี้น่าจะเปิดมาไหนผมไม่รู้นะครับ <laughs> นี่ครับ สุดสุดยอดเลยครับโอ้โห นี่เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูข้างในครับนี่นี่ถ้าเดินจากไปรษณีย์ภูเก็ตมาก็อยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับอยู่ปากซอยเขาเรียก Phang Nga Soi 2นะครับ Phang Nga Soi 2เดินเข้ามาประมาณห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็จะเจอ อ่ะเราเข้าไปชมเลยครับนี่ครับ อ่านี่รถหมอหนุ่มก็มาถึงภูเก็ตเรียบร้อยครับขับมาจากท่าเรือ อ่าดอนสันครับจากสุราษฎร์ไปเลยครับเชิญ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 นี่เรามาชมกันเลยครับ อ๋อ นี่ห้องพักรายวันนะครับนี่มีคนเสิร์ฟน้ำด้วยครับนี่เพื่อนของพวกพี่เขานะครับนี่เลย เอาเช่เอาเช่นี่ มียำมะม่วง อ่ามียำมะม่วงแล้วก็ เดี๋ยวมีน้ำตกเนี่ยนะน้ำตกยำมะม่วงน้ำตกแล้วก็ยำวุ้นเส้นนะครับอ่านั่นนะครับ นี่สวยครับนี่อันนี้คนสวยครับ บริหารบริหาร <laughs> บริหารคนสวย <laughs> นี่ อันนี้คือ เจ้าของเจ้าของเขาเรียกอะไรพี่ที่นี่ hotel หรืออะไร ที่นี่เรียก hotel อะไรครับ
นี่เหรอ
ครับผม
เอ่อเรียกว่า ตามนั้นเลย
เอาอะไร
อยากเรียกอะไรเรียกได้เลยครับมันเป็นบ้านเพื่อนนะครับ
อันนี้ อ่าไหนอะชื่ออยู่ไหนชื่ออยู่ไหนอะ อ่าสวัสดีครับอันนี้ก็คือ hotel หรือว่า hostel หรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรไม่รู้ room guest house
เกสเฮา ส์เกสเฮาส์เออ
room for rent เป็นห้องพักรายวันถ้ารายเดือนก็มีครับสู้ราคาได้หรือเปล่าครับห่างจากไปรษณีย์ภูเก็ตประมาณสักอ่าห้าสิบเมตรเดินมาเลยครับก็เรียกมันตรงหลังอันนี้คือ Phang Nga Soi 2เดินเข้ามาเลยครับจะเจอบรรยากาศที่ผมถ่ายเลยครับประมาณห้าสิบเมตรครับอ้อ อันนี้นั่งกินอร่อยครับโอ้โหเจ้าจอดนี่ครับอันนี้ก็ อันนี้เป็น นักออกแบบออกแบบใครจะติดต่องานเชิญเลยครับนี่อะไรงานการสร้างเลยครับหนุ่มหนุ่มน้อยอันนี้หนุ่มดีเจหนุ่มหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเห็นหน้าชัดๆเดี๋ยวพี่เขาได้รู้จักโอ้โหหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยโอเคครับนี่ครับสถาปนิกหรือว่าเอาออกแบบแต่ไม่มีใบ <laughs> ทำไมอ่าเจอแล้วเจ้าของคนนี้ครับ พี่เก๋แล้วพี่เก๋นะพี่เก๋เจ้า
นี่เจ้าของแล้วเจ้าของแล้วเจ้าของก็คือไอ้เอเอ
นี่ครับ <laughs> อ้าวผมอยากสอบถามเดินหนีผมใหญ่ <laughs> หนีอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เจ้าของไปไหนพอเห็นปุ๊บเขาวิ่งหนีแล้วผมไม่เพราะว่ามาไอ้หมอหนุ่มมามาอีกแล้วดีเจหนุ่มครับเพราะว่าห้องพักเลยวันเดี๋ยวผมจะอ่ามา สอนวิธีการทำค็อกเทลโมจิโต้ไหมไทย Blue Hawaii ไม่ใช่เจี๊ยบปั่นโมจิโต้อะไรเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกอะไร coconut อ่าแล้วก็อะไร กล้วยก็เรียกอะไร banana ใช่ไหมแล้วก็ pineapple สับปะรดและต่างๆนานาปั่นต่างๆนานาเอ่อวกงวกาอะไรกันแล้วแต่นะครับเดี๋ยวเจอกันผมสอนนะครับผมก็
ของมันยาว
เขาช่วยเหลือวันนี้ครับอันนี้เอ้าวันนี้ใครเฮ้ย ไอ้น้องรักผมเองน้องรัก ไอ้ใครน้องเอน้องเอ บ้านเดือนด้านเดียวกัน
ไม่อยู่
บอกสัมพันธ์ไอ้มัวแล้วเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> พอแล้วพอแล้ว นี่ครับโอ้โห สวยงามครับสวยงาม นี่อลังงานการสร้างเดี๋ยวข้างบนมีเยอะนะแต่ว่ายังไม่ถ่ายให้ดูครับเอาแค่นี้ก่อนครับนี่ <laughs> นี่สี่ชั้นสี่ชั้นครับเดี๋ยวแค่นี้พอครับเพราะว่าเดี๋ยวห้องก็ใครจะมาห้องพักรายวันไปรษณีย์ภูเก็ตหรือว่า นั่งรถบขสว่าบขสหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆประมาณร้อยเมตรนี่ครับนี่สวยไหม นี่ผู้บริหารครับนี่ ผู้บริหาร
เบอร์นี้ไม่ได้ค่ะมันคือ
ครับ
S
นี่ครับ
S ไม่แล้วเก๋เขาเอาเบอร์มาจากไหน
นี่เขากำลังทำงานอยู่ครับเดี๋ยวผมไม่รบกวน
M ใหญ่ค่ะแล้วก็ตัว T
โอ้โหเดี๋ยวใครติดต่อห้องพักรายวัน
Friend
รายเดือน
ค่ะ
ติดต่อได้พี่เก๋นะเดี๋ยวก่อนนะครับ
E N D N D ค่ะ H O M E
Friend Home โทษนะโทษเนาะ อ่าอันนี้ได้ชื่อมาแล้วครับ
M
เอ็ม ที อ่า
M ค่ะ
<laughs> เอ็ม ที ครับผม
M T
Wi-Fi ครับ Wi-Fi นี้เลยครับ อ่าใครที่จะเข้ามาเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่แล้วดูห้องพักรายวันจะรายเดือนแล้วแต่ติดต่อพี่เกดได้ครับ เอ็ม ที Friend Home คือ เอ็ม ที แล้วก็พิมพ์ติดๆกันครับ F R I E N D H O M E เอ็ม ที ก็คือชื่อคนนะครับ
M M T
Friend ก็คือเพื่อน Home ก็คือบ้าน F M T Friend Home นะครับ
ค่ะพิมพ์เลยก็ได้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
ค่ะค่ะ
ศูนย์ เจ็ด หก หก สาม สี่ สี่ สอง แปด นะครับนี่แหละครับ ง่ายๆครับง่ายๆถ้าไม่เจอก็คอมเมนต์มาหาผมครับเดี๋ยวผมก็จะบอกให้ครับ <laughs> เบอร์โทรศัพท์ผมก็อยู่หัวเดี๋ยวผมก็ติดต่อให้พี่เก๋กับพี่ดีเจหนุ่มดีกว่าหนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มหนุ่ม <laughs> อ่านี่มา Jingle Bell Jingle Bell ครับก็ใครจะมาที่นี่นะครับก็ Are you come back to uh, Thailand you uh, call me or telephone me and um, zero seven
ค่ะเดี๋ยวส่งเบอร์บัญชี ให้แล้วก็
six six three four four two eight
แล้วแนบสลิปให้
yeah M T
ด้วยนะคะ
friend home oh I don't know
ได้ค่ะ
name I don't know that you come back to Thailand you uh,
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
call talk about information uh, room for rent how much and uh, um, I don't know hotel backpack how much I don't know you talk about say and information เก๋ easy okay you uh, information uh, Phuket uh, um, post office walk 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 fifty เมตร
เราต้องกินอาหารในนี่ก่อน
Yes. อ่า Phang Nga Road two walk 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 fifty meter you see telephone M T friend home telephone oh seven six six three four four two eight. Okay, information talk about you you come back. Okay, and uh, um เตาหางหางเตา <laughs> ก็เรียกอ๋อใช่นี่เดี๋ยวเตาหางเตาหางอ่ะ G P S yeah come back.
จะเอาภาคภาษาจีนใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมภาค
Uh, you come back um room for rent your G P S yeah M T friend home. Okay, telephone oh zero <laughs> zero zero uh, no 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 zero seven six six three four four two eight M T friend home. Okay
แม่นะของหนูนะ
โอเค Chinese Chinese โอเคครับ พี่หนุ่มครับ you speak Chinese?
Yes.
M T
M T Friend Home.
friend home yeah that you uh come back Thailand Chinese come back Thailand telephone you okay
Yes.
Chinese telephone
นี่ telephone
number yeah telephone number
One two three four.
no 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 Chinese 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 Chinese
No no no. Chinese Chinese Chinese.
อ่า
No, I don't know.
no เจ็กนอซาซีโงอ้าวเยอะ telephone telephone
อืม
一二三四五六七八九十 no I don't know
ซื้อบ้านยังซื้อบ้านยัง
ใช่ไหม <laughs> โอเค Chinese
M T Friend Home 零七六
โอเค
六三四四二八
โอเค yeah homestay ไอ้ room for rent you walk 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 โอเค หางเต่าหางเต่าหาง พอแค่นี้ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ พอก็ขอบคุณพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็เจ้าของที่นี่นะครับที่ให้หมอหนุ่มได้มาพักพิงแล้วก็มาได้อ่ามาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ เพราะเดี๋ยวหมอหนุ่มก็จะสอนสูตรของหมอหนุ่มให้นะครับโมจิโต้ไหมไทยบลูฮาวายไม่จะเป็นอ่า shake ปั่นต่างๆนานาไม่ก็เป็นค็อกเทลโมจิโต้ไหมไทยบลูฮาวายอ่าเขาเรียกอ่า mango ปั่น pineapple ปั่น banana ปั่นอ่าก็แล้วก็มีอะไรนะ อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ <laughs> ผมนึกไม่ออก เพราะว่าผลไม้ภาษาอังกฤษผมไม่ไม่ค่อยจะเก่งนะครับ เพราะว่าอ่าถ้าใครคนไทยนะครับใครอยากมาเที่ยวอ่าถนนคนเดินเมืองเก่าที่ไปรษณีย์อ่าภูเก็ตก็เรียกถนนคนเดินเข้าไป search ได้นะมันห่างจากนี้ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ เมืองเก่ามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายว่าจะไปดูลิงดูอะไรก็แล้วแต่ไปดูอ่าทะเล ถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์เช่าแถวนี้ก็ขับจากตรงนี้ไปหาดป่าตองก็อยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลนะครับ หาดสุรินทร์ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโล ถ้าจะไปอ่าหาดย่านุ้ยปาการุณละไวมันอยู่รอบๆนี้ครับ แล้วก็ถ้าไปกำมะลาหรืออะไรพวกนี้ครับ มันอยู่รอบๆนี้ครับ แต่ป่าตองคือใกล้สุดนะครับ สิบสี่ กิโลนะครับ นี่นะครับ มีมอเตอร์ไซค์มาเอง มีช่วงเช่ามาด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาถามหมอหนุ่มนะครับ ว่าอะไรไง ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หนึ่ง แปด สอง แปด หนึ่ง โทรมาหาหมอหนุ่มได้ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์พี่หนุ่มให้ว่าเบอร์อะไรมาที่นี่อะไรยังไง ราคาเท่าไหร่ยังไงก็รายวันรายเดือน ห้องใหญ่ครับ เดี๋ยวห้องสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูให้ครับ นี่ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับ สวยไหมครับ สวยไหม ครับ ใครอยากมาพักก็เชิญเลยนะครับ ห้องพักรายวันนะครับ MT Friend Home มาเบอร์โทรศัพท์ก็บอกไปแล้วนะครับท่าน Room for rent you talk about information
ขวดอะไรไปใส่อะขวดแก้วเหรอ
Phuket Walking Street ถลาง
ไม่ใช่สามขวด
Post Office Phuket Walk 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 fifty เมตร
เดี๋ยว
ปกติแม่แพ้ไม่ใส่แก้ว
นี่มันซื้อเซเว่นมาโหลนึงแล้ว
Phang Nga Soi 2 walk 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 fifty เมตร
นี่น้ำมันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยวันนี้ไม่ได้สั่ง กินหน้า
โอเคครับ ตามนั้นเลยครับนี่ครับกำลังกินข้าวให้ดูสามร้อยหกสิบห้าองศาเลยครับ <laughs> นี่แล้วนั่งกินกันแล้วครับนั่งกินแล้ว เดี๋ยวต้องต้องชิมวุ้นเส้นก่อนเพราะว่าขับมา <laughs> ประมาณสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงว่ามันมันโดนความร้อนในถุงหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะกินว่ามันหนืดจริงหรือเปล่า <laughs> อ่าขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ
ไปเถอะเดี๋ยวให้พูด